วันนี้เรามาดูการเทียบ bridge หรือว่าสายหรือว่าสะพานเทียบระหว่างเครื่องบินกับ gate กันบ้างนะครับทุกคน จุดนี้เนี่ยจะต้องเป็นเจ้าหน้าที่ของการท่าเท่านั้นนะครับ เป็นการเป็นคนควบคุม bridge ตรงนี้นะครับ ซึ่งก็ค่อนข้างที่จะใช้ความชำนาญนิดนึงนะครับ ดูกันไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งก็มีการแบบว่าไปหน้าถอยหลังซ้ายขวานะครับ ต้องมีการฝึกฝนเท่านั้นถึงจะทำได้ ชำนาญพอสมควรนะครับ ใครที่แบบว่ายังไม่ชำนาญเขาคงไม่ปล่อยให้มาขับแบบนี้นะครับ เพราะอาจจะชนประตูเครื่องบินเกิดการเสียหายได้นะครับทุกคน ดูไปเรื่อยๆ เห็นไหมว่าแบบขยับทีละนิดทีละนิดทีละนิดเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเป๊ะมากๆเลยนะ บางครั้งที่แบบว่าไม่ตรงเขาก็มีการขยับซ้ายขวากันบ้างใกล้ถึงประตูเครื่องบินแล้วนะครับทุกคน ยังไงก็ดูต่อไปเนาะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ